อ่ะเดี๋ยวรอดูของดังว่าจะจำได้หรือเปล่า <laughs> โอ
ของดังเหรอ โอ้โหนี่อย่างง่ายอ่ะเป็นคนยกดัมเบลอยู่
้ เหรอ
คนปะไม่ใช่คน
เถียงกับตัวเอง
เอ้ย
มีที่ยากกว่านี้ไหมครับเดี๋ยวจะรอดูนะ
มียากกว่านี้ไหมครับ
สวัสดีครับ Harper's BAZAAR Thailand ผมบูครับ
ผมดังนะครับอยู่ในช่วง What's in my gallery ครับ
ภาพนี้เนี่ยผมจำได้ครับเป็นผมบอกได้เลยว่าภาพนี้คือตอนที่ผมอยู่ชั้นป .3 ที่อุดรธานีครับที่โรงเรียนดอนบอสโกวิทยาก็เป็นภาพที่ผมใส่ชุดสีเขียวออกสีเขียวๆแล้วก็ไว้ผมยาว ประมาณนี้เหมือนแบบเด็กญี่ปุ่นถูกไหมครับ
เฮ้ย
นี่ไง
โหพี่
พี่จำได้
นี่แบบเด็กมากเลยนะเนี่ย
ใช่
ไกลมาก
รูปนี้ก็คือเป็นรูปที่แบบว่าลงวันเด็กแห่งชาติครับ
อ๋อ
ที่ผมลงใน Instagram
โหพี่นี่ความจำดีจริง
อ่ะเดี๋ยวรอดูของดังว่าจะจำได้หรือเปล่า
ของดังเหรอโหดังรูปล่าสุดยังไม่รู้เลยลงเลย
<laughs>
เฮ้ยไม่ใช่รั้วบ้านดังแน่นอนไปถ่ายบ้านใครไม่รู้จำได้
อ่า
วันนั้นรู้สึกว่าไม่ชัวร์นะแต่น่าจะไปถ่ายรายการดูพวก art toy
อ่าฮะ
แล้วก็เหมือนถือ art toy อยู่เป็นลายๆน่าจะใช่
ใส่ชุดสีอะไรจำได้ปะ
ชุดเอ้ยจำได้ถ้าเกิดรายการนั้นใส่ชุดสีน้ำตาลที่เป็นสูทน้ำตาลน่าจะกำมะหยี่ไอ้ detail นี่
อื ม เอ้ยอันนี้ก็ detail ดูความจำดีนะเดี๋ยวรอดูดีกว่า
detail นี่ รอดูดีกว่าเอ้
เอ้ยถูก
ยมัน ใช่โอ้โห บ้านใครไม่รู้แต่ก็
ความจำดีนะเราเนี่ย
เฮ้ยเรานี่ เสมอกันละ <laughs> เสมอกันละ
เสมอกันแล้ว 1-1
1-1
จำได้ครับผมจำได้
เฮ้ยโหยแม่นเกิน
คือภาพนี้เนี่ยเป็นภาพที่ผมถ่ายที่โรงแรมในกรุงเทพนี่แหละแล้วก็เป็นตอนที่ผมจำได้ว่าตอนนั้นคือผมอะแต่งหน้าทำผมเสร็จแล้วแล้วก็มาถ่ายรูปเล่นก็เดินเดินเล่นที่โรงแรมแล้วก็ถ่ายรูปเล่นครับที่สวนของโรงแรมแล้วก็ตรงนั้นมีสระว่ายน้ำด้วยก็เดี๋ยวรอดูรูปกันครับว่าใช่หรือเปล่าผมใส่เสื้อสีขาว
เอ้ยโอ้โหพี่นี่พี่บูแบบเห็นแค่
เห็นแค่นี้พี่จำได้เลย
ร่ม คือมันเป็นสระว่ายน้ำมาข้างหลัง
ใช่ข้างหลังเป็นสระว่ายน้ำ
คือเห็นแค่ร่มคือรู้ทุก detail เลย
รู้เลย ทุก detail เลย
โห
อันนี้นี่ถ่ายเป็นปีแล้วด้วยนะรู้สึก
โหนี่เกินไปโอ้โห
ใช่
ต่อไปของดังมาดูกันดีกว่ามา
อ่ะเดี๋ยวรอดูของดังดีกว่า จำได้ไหม
เดี๋ยวนะ มีคนอยู่ข้างหลัง
ใช่ มี1 2 3 4 หลายคนโอเค
มีหลายคนเลย ไม่น่าใช่ที่ไทย ที่จีน
อ่า
ที่จีน ดังน่าจะใส่สเวตเตอร์สีเทาหมวกแก๊ปสี navy
อืม
สเวตเตอร์เทาแล้วก็มีสเวตเตอร์ navy อีกตัวหนึ่งเป็นผ้า
อ่า
overall น่าจะ look เทาใส่แก๊ป
นี่ไปทำอะไร
อันนี้ไปทำงาน แล้วก็อีกวันหนึ่งตื่นมาเก็บโปรเจกต์แฟนคลับ
อ่า
แล้วก็น่าจะถือกาแฟอยู่ คิดว่าใช่ ที่จีน
อ่า โห
นี่ detail แม่นอยู่นะ
อันนี้นานหรือยัง
อันนี้ไม่นานมาก
อ่า
โอ้โหนี่ไม่นานมากก็ยังขนาดนี้
แต่ก็ detail นะจำได้หมดเลย
เราจำได้หมดเลยจำได้หมดเลย
อู้
โอ้ย อันนี้ดูทรง
อันเอาจริงๆนะอันเนี้ยรู้เลยว่าที่ไหน
เลย
เพราะเขียนว่าทรงวาด
ไหน อ๋อ
<laughs> เป็นรูปที่พี่ลงแบบใน IG แบบเร็วๆนี้ไม่นานมานี้ก็เป็นรูปที่ตอนนั้นคือผมถ่ายงานเสร็จแล้วครับแล้วก็ไปเดินเล่นที่ทรงวาดแล้วก็ถ่ายรูปเล่นที่นั่น
เอาเร็วๆนี้ด้วย อ
ก็เป็นืชุดลายสก๊อต
ม เฮ้ย
กางเกงยีน
จริงวะเนี่ย
แล้วก็ห้อยตุ๊กตาตัวหนึ่งตรงกางเกง
โอ้โหน่ารักขนาดนี้
ถูกไหม
อ่าใช่ใช่ใช่โอ้โหนี่อย่างง่ายอ่ะ
อ่า โอ้
อันนี้ง่ายเกินอ่ะข้างหลังก็รู้ว่าเป็นฟิตเนสอ่ะ
เอ
ดูดิ
อ ดูแขนก็รู้แล้วนะว่าฟิตเนสมา
อันนี้มันเป็น แบบ feel แบบ เราใส่เสื้อแขนกุด
อืม
ข้างหลังเป็นคนยกดัมเบลอยู่
เหรอ
คนปะไม่ใช่คน
เป็นเสาปะเป็นเสาหมายถึง
แต่ผมว่ามันเป็นอุปกรณ์ฟิตเนส เพราะ อันนี้แบบเบ่งกล้ามอยู่แสดงว่าเพิ่งเล่นเสร็จ
อ่า
อ่า ถ้า ใส่เสื้อกล้าม เฮ้ยถ้ากันต้องสีดำดิเสื้อกล้ามสีดำ
เถียงกับตัวเอง
เอ้ย
มีที่ยากกว่านี้ไหมครับเดี๋ยวจะรอดูนะ
มียากกว่านี้ไหมครับหมายถึงไม่รู้แล้วตอนนี้เฮ้ยแต่มันมีแบบช่วงไปญี่ปุ่นเหมือนกันนะช่วงไปญี่ปุ่นก็ใส่แขนกุด
อืม เฮ้ยวันนี้เขาก็ใส่แขนกุดนะครับบอกไว้ก่อน
เฮ้ย
ที่ถ่ายแบบวันเนี้ย
จุวันนี้คุณก็ใส่นี่ ไอ้จริง อ่ะเฉลยเลยแล้วกันดังรู้สึกว่า ไม่ใช่ฟิตเนสบ้าอ้าว
อ้าวไม่ใช่นี่ <laughs>
เอ้ยอ้าวตายละ
อ้าวอ้าว
มียะ replay มียากกว่านี้ไหมครับ
แต่ว่าคือผิดใช่ไหม
ผิดไม่ใช่ฟิตเนส โอ้รูปนี้อยู่ญี่ปุ่น
อ่า
แล้วตอนนั้นญี่ปุ่นร้อนพอๆกับไทยเลยก็เลยแบบใส่แค่เสื้อกล้าม
อ่าแต่คุณเซ็กซี่นะครับรูปนี้
ใช่ เฮ้ยมันจะเกินไป
แบบ biceps triceps
ตอนช่วงนั้นฟิตกว่าตอนนี้เยอะ
เอ้ยตอนนี้ก็ฟิต
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
อ่า รูปนี้นะครับก็เป็นรูปที่ตอนนั้นผมไป fashion week ครับผมที่นิวยอร์กแล้วก็มีช่วงเวลาว่างก็ผมอยากจะแบบไปเดินชมเมืองไปเดินชมอะไรเงี้ยก็ไปเที่ยวที่
นี่
museum ครับ
อื
ถ้าจำไม่ผิด
ม
MoMA Museum ครับ
เฮ้ยขนาดนั้นเลย
ใช่ก็เป็นนี่ไงใช่เลย
เฮ้ยแต่
ที่นิวยอร์ก
ที่ดูแบบมีเอกลักษณ์นะ ค่อนข้างจำง่าย
ของจริงสวยมากที่แบบว่าถ่ายรูปสวยแบบว่าก็รูปแบบนี้ครับที่ทุกคนได้เห็นกัน
<laughs> ของที่สวยว่ะ อ่าโหนี่พี่เก็บเต็มเลยเนี่ย
เก็บเต็มพี่แบบว่าเด็กหน้าห้องอยู่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวรอดูรูปต่อไปแล้วเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวรอดูของดังดีกว่า
ของดังอ่ะต้องได้บ้างแหละโอ้โหนี่ง่ายมาก
นี่ อันนี้น่ารักอ่ะ
ง่ายมากๆอะไรนะ
รูปที่แล้วก็ง่ายนะไม่พี่ยังงงอยู่เลยว่าข้างหลังคือฟิตเนสพี่ก็ไม่เห็นว่ามันเป็นฟิตเนสนะ
ไอ้รูปที่แล้ว ไม่มันไกล
พี่ว่า พี่ก็บอกเฮ้ยมันเป็นเสาแล้วดังข้างหลังเป็นฟิตเนสโอ้โห
คนอาจจะงงไงแบบตอนดูใน YouTube อะไรเงี้ยคนอาจจะแบบเฮ้ยมันไม่เหมือนฟิตเนส
เออ มันไกล
แต่ตอนนี้เรานั่งไกล
อ่า
พี่เขาแบบคอมมันไกล
อ่ะเห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วยใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมใช่ไหม แต่เนี้ยไม่พลาดแน่นอน
โอเคไม่พลาดแน่นอนนะครับ
ไม่พลาดแน่นอนตัวนี้คือ หมาที่ชื่อว่าโมโรของนางอันนี้คือซามอย
อ่า
อันนี้ก็คือปักหมุดไว้ใน IG ดังเลยนะครับผมเป็น ตอนนั้น ทำงานเสร็จ เราก็ พาหมาไปเดินเล่น
อืม
พาแบบไปกิน dog treat อะไรอย่างนี้ที่คาเฟ่หนึ่ง
อ่า
ดังใส่เสื้อสเวตเตอร์ขาวกางเกงน้ำตาลแบบขนขนสั้น
โอ้
กางเกงสั้น
detail
detail วันเกิดน้องโมโรด้วยวันนี้นี่ไงอันแน่ถูกต้องถูกต้อง
เฮ้ยแต่น้องน่ารักอะ
นี่น้องแบบอันนี้ซามอยครับ
ซามอย
ตอนนี้น่าจะยังเด็กๆเพิ่งครบ1 ปี
อู้แต่ตัวใหญ่มากนะ
ใช่อันนี้
ครบ1 ปี
20 โลตอนนี้เกือบ30แล้ว
โอ้
โอ้โห
อุ้มไหวปะเนี่ยตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
ไหวอยู่ไหวอยู่นี่เราแบบฟิตเนสมาไง
ไหวอยู่ อ๋อ นี่เขามีกล้ามนะฮะ
เพื่อยกหมานะไม่ได้เพราะอะไร
อ๋อ
ใช่ครับผม
อ่า อันนี้ก็เป็นตอนที่ผมไปเที่ยวภูเก็ตกับครอบครัวครับผมไปโอทาวที่ภูเก็ตก็ไปเดินเล่นกับครอบครัวแล้วก็ถ่ายตรงหน้าเขาเรียกว่าอะไรเป็นหอนาฬิกาเป็นแลนด์มาร์คของภูเก็ต
อ
ตรงนั้นแล้วก็
ื ม
จำได้ว่าใส่เสื้อลายเป็นสีน้ำเงินแล้วก็สีขาวมั้งครับแล้วก็คาดแว่นแล้วก็ทำท่านี้อยู่
ใช่เปล่าใช่เปล่า
อยากรู้ต้องไปดูฮะ
โอ้โห
นั่น เห็นปะ
โอ้ยอมยอม
ผมจำได้หมดครับทุก detail คือจริงๆผมเป็นคนแบบจำเก่งมากคือหมายถึงว่า
อ๋อ เออชื่อ
จำหน้าทุกคนได้แบบเฮ้ยคนนี้เคยเห็นแล้ว เราคุ้นเราจะจำได้
จำหน้าได้
จำได้หมดเลย
ชื่อก็ได้เหมือนกันนะ
ชื่อบางทีอาจจะจำไม่ได้แต่ว่าถ้าเรื่องจำหน้าจำได้ครับ
อ่าเอ้ยจริงๆเป็นเหมือนกัน มองหน้านี่รู้หมดเลยว่า แบบเออใช่ใช่
ว่าใครใช่ไหมแต่ว่าไม่รู้ชื่อ
บางใดบางที <laughs> บางที
บางทีบางที <laughs> ใช่ ใช่คือหมายถึงว่าแบบวิวเฮ้ย
ใช่ใช่
คนนี้กูรู้จักคนนี้ไหม
คือแบบหน้าคุ้นมาก
ไม่บางทีเราแบบถ้าพูดชื่อไม่รู้จักต้องเห็นหน้าเห็นหน้าปุ๊บอ๋อรู้ครับคนนี้คนนี้จำได้
เออ อ่าใช่ถูกต้อง จริงเป็นเหมือนกันเป็นเหมือนกันนะโอ้โห อันนี้ easy มาก
easy
easy มากเลย ไปญี่ปุ่นล่าสุดเลยอันนี้
อ่า
ไปกินคาเฟ่ที่เขาดีไซน์มาเป็นแบบโต๊ะจะเตี้ยๆหน่อย แล้วก็ถ้าเกิดเราไปยืนอะ
อืม
โต๊ะจะอยู่ประมาณนี้ของเรา
อ่า
เป็นแบบ feel เก๋
แล้วถ้าเรานั่งอ่ะมันจะอยู่ประมาณไหน
ถ้าเรานั่ง
ก็อยู่ประมาณนี้
มันนั่งไม่ได้
อ๋อมันนั่งไม่ได้
มันจะมีแบบที่นั่งต่างหากแต่ว่าตรงไอ้เคาน์เตอร์เสิร์ฟอ่ะเขาจะทำให้แบบประมาณนี้ของเรา
อ่า
ใช่ซึ่งอันนี้ดังใส่โอเวอร์โค้ทสีน้ำตาล ข้างในเป็นเสื้อสีเขียวเป็นไงล่ะ
ครับ รูปมันบอกอยู่ครับดัง <laughs> รูปมันก็โชว์อยู่ครับดัง
ใช่ใช่ นี่เห็นไหมเคาน์เตอร์ก็จะแบบประมาณเอวเราใช่
อ๋อ เอ้ยแต่ว่าเขา styling หรือว่าการแต่งตัวแบบช่วงนั้นหนาวใช่ไหม
โหช่วงนั้นติดลบเกือบ-5อะไรเงี้ยพี่
โห
ต้องโบกหน่อย จำได้ครับผมเพียวมัทฉะ
โอ้โห
นี่เพราะแบบ เราเป็นคนชอบกินมัทฉะ
คนนี้เขาก็ detail นะฮะจำได้หมด
บอกเลยพลาดไปอันเดียว
ภาพแบรนด์เดียว
เสียดายมาก ครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ What's in my gallery นะเป็นไงพวกเราความจำดีกันไหมฮะไหนลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับผม
คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ
โหนี่พลาดไปอันเดียวเองเสียดายมาก
เฮ้ยเราจะไปเฉลยได้ไงอ๋อเขาเห็นแล้ว
เห็นแล้ว
ลืม
<laughs> ดูจบแล้ว
ยังไงก็ฝาก digital cover ของพวกเราด้วยนะครับ ที่ Harper's BAZAAR Thailand นะครับผมพวกเราเนี่ยก็ถ่ายแฟชั่นเซ็ตเท่ๆกันด้วยก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับแฟชั่นเซ็ตกับ TUMI ครับ ที่ Harper's Bazaar เดือนพฤษภาคมครับฝากด้วยครับ
ฝากด้วยนะครับ